โค้ชคะ เราจะให้อะไรเขาดี ระหว่างให้ดอกไม้ หรือให้ช็อกโกแลตดีคะ เห็นเขาบอกว่าให้ช็อกโกแลตดี บางคนก็บอกว่าให้ดอกไม้ดี เราควรจะให้อะไรดีคะอ่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงจะ prefer ดอกไม้มากกว่า คุณให้ดอกไม้ผู้หญิงไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแนะนำว่าให้คุณให้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ยิ่งมาก ความเข้มข้นยิ่งสูง ช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลตโดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตนะมันจะมีงานวิจัยมาแล้วว่ามันช่วยกระตุ้นโดปามีนได้มากนะครับ เพราะนั้นการกินดาร์กช็อกโกแลตต่อหน้าซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะเสริมความรู้สึกดีๆนะครับให้กันและกัน นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยเพิ่มเติมว่า การที่คุณมอบดาร์กช็อกโกแลตนะครับให้เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษ นอกจากกระตุ้นโดปามีนแล้วเวลาที่เขากิน หรือได้รับของขวัญแล้ว มันยังกระตุ้นออกซิโทซินได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าเวลาที่คุณให้เขาด้วยความรู้สึกอบอุ่นโรแมนติกนะครับเขาจะรู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วเวลาที่เขากัดช็อกโกแลตเข้าไปเนี่ยโดปามีนก็หลั่งออกซิโทซินก็หลั่งแปลว่าคุณจะได้ทั้งความมั่นคง และความตื่นเต้นในความสัมพันธ์นะครับซึ่งทั้งหมดนี้จะมีสอนในคอร์สที่ชื่อว่าสั่งสมองให้เขาเสพติดคุณนะครับหรือ Love Addict นะครับสนใจคลิกไปที่ bio นะครับทักโค้ชได้เลยครับ